พิซซ่าดินน้ำมันของหนูเสร็จแล้ว โอ้มันทำให้หนูรู้สึกหิวนะสิ หนูหิว อยากกิน ฉันคิดว่าแมรี่กำลังร้องไห้ หมายความว่ามีเรื่องน่าสนใจเกิดขึ้นเหรอสิ เออ ใครต้องการความช่วยเหลือเนี่ย หลานรักของย่าอย่าร้องไห้ย่ากำลังไปแล้ว มีคนต้องการความช่วยเหลือจากฉัน ฉันพร้อมช่วยคนทุกคนเสมอ ไปเลย ขอบคุณนะที่ทุกคนมา หนูหิวมากเลย เพราะงั้นหนูขอให้ทุกคนเริ่ม challenge ทำอาหารที่ rapapa สำหรับรอบแรกเราอยากให้ทุกคนทำโดนัท ว้าว สวยมากเลย ง่ายมาก ย่าจะทำขนมให้หลานมีความสุข การทำโดนัทนั่นมันง่ายมากเลย เธอแค่ต้องใส่แป้งโดลงในเครื่องมือพิเศษ และเพื่อจะได้โดนัทเยอะๆก็ต้องมีแป้งเยอะๆนะ คอยดูสิ
Awesome!
ฉันจะทำแบบเดียวกัน แต่โดนัทของฉันจะมีสีสันสดใสสวยงาม พวกเธอนี่ช้าจริงๆเลย โดนัทของฉันเสร็จแล้วล่ะ ตอนนี้ได้เวลาเคลือบน้ำตาลสีแดงแล้ว ดูสิว่าโดนัทของฉันจะออกมาสวยขนาดไหน เอาล่ะนะ จุ่มลงไปเลย
All right, all right, all right.
คอยดูนะ มันจะออกมาสวยงามมาก ตอนนี้ก็ได้เวลาเพิ่มสีขาวแล้ว อย่างนี้ดูดีขึ้นเยอะเลย ติงเธออยู่ที่ไหน ฉันต้องการความช่วยเหลือนะ ดีมาก ตอนนี้ได้เวลาสำหรับน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ที่ฉันชอบแล้ว เราต้องดูดมันด้วย เข็มฉีดยา แล้วก็นะ บางทีเข็มฉีดยาอาจทำให้คนตกใจ เรนโบว์แล้วก็คุณย่าดูสิว่าฉันมีอะไร คอยดูนะ เห็นมะ ทำไมต้องทำให้ย่ากลัวด้วย ย่าเป็นหญิงชรานะ คุณย่ามันก็แค่น้ำเชื่อมค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ แล้วไงต่อละหยอดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไปเลยนิดหน่อยบนโดนัทเนี่ย คอยดูนะ ยังไม่หมดหน้าที่ของเข็มฉีดยาฉันสามารถตกแต่งจานได้ด้วย แมรี่ต้องไม่ชอบมันแน่นอน การตกแต่งโดนัทแค่น้ำตาลไอซิ่งธรรมดาก็พอแล้วล่ะ ส่วนโดนัทของฉันสวยงามมากขนาดยังไม่ได้ตกแต่งนั้นเนี่ย แต่มันต้องเจ๋งกว่าเดิมถ้าฉันเพิ่ม sprinkle ลงไปด้วยอีกนิดหน่อย แค่เปิดขวดโง่ๆแบบเนี้ยให้ออกก่อนสิ เปิดสิ เปิด อ๋ออ๋อไม่ เธอทำอะไรลงไปเนี่ย ไม่เป็นไร ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ตอนนี้เธอก็ดูอร่อยดีนะ และตอนนี้ฉันก็มีเหลือให้โรยโดนัทด้วย แมรี่ได้เวลาเลือกแล้ว โดนัทของเธอจะอร่อยกว่ากัน โอ้โห โดนัทของทุกคนสวยมากเลย โอ้แต่ของเวนสเดย์ดูแปลกๆนะ ไม่เหมือนแบบดั้งเดิมเลย หนูหวังว่าจะอร่อยเหมือนกันนะ
What?
อืมมันอร่อยอย่างไม่น่าเหลือเชื่อเลย นอกจากนี้หนูยังสามารถล้างโดนัทด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ได้ด้วย มาดูกันว่าคุณยายทำอะไรมา โดนัทแบบนี้ธรรมดาเกินไปนะ หนูอยากได้อร่อยที่อร่อยกว่านี้
Okay. Oh no! Woo!
เหลือแค่ลองโดนัทของเรนโบว์
All right.
อืม มันอร่อยมาก ไม่รู้เราจะให้ใครชนะเรนโบว์หรือเวนสเดย์ทำออกมาได้อร่อยมาก แต่ยังไงก็ตามเวนสเดย์ทำออกมาได้เจ๋งกว่างั้นก็โดนัทของเธออร่อยกว่าชนะไปเลย ในรอบที่สองอยากให้ทุกคนทำพาสต้าให้กิน ทำได้อยู่แล้ว
Hmm.
ย่าทำพาสต้าได้สบายเลย โอเค ฉันจะทำมัน ก็ได้เวลาเริ่มแล้ว ก่อนอื่นต้องต้มสเตนสปาเกตตี้ ได้เวลา แต่ก่อนอื่นเธอต้องเช็คก่อนว่าน้ำร้อนพอหรือยัง ฉันทำเองไม่ได้ ทำไมล่ะในเมื่อเธอมีติงอยู่ ลงไปในหม้อแล้วก็เช็คน้ำให้ฉันหน่อยสิ ตอนนี้ฉันเห็นแล้วว่าน้ำพร้อมแล้วล่ะ งั้นก็สามารถใส่สปาเกตตี้ลงไปได้แล้ว งั้นก็ลงไปเลย แต่ฉันไม่อยากใช้เส้นที่ซื้อมานะสิ ฉันคิดว่าฉันทำเองดีกว่า ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว ในเมื่อฉันมีทุกอย่างที่ฉันต้องการอยู่ที่นี่ ต้องเริ่มที่ทำแป้งฮัจฮัจจิ้วฮัจจิ้ว ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันทำแป้งเกือบหกหมดเลย ก่อนอื่นต้องตอกไข่ลงไปในแป้ง จากนั้นก็นวดให้เข้ากัน แบบนี้เลยคอยดูนะ เสร็จแล้วก็แบ่งออกเป็นก้อนเล็กๆ และทาสีแต่ละก้อนด้วยสีที่แตกต่างกัน จากนั้นฉันก็ได้เส้นสปาเกตตี้สีสีแล้วล่ะ แบบนี้เลย
Yes!
ยังไม่หมดนะ ต่อมาก็มายื่นแป้งกัน พอได้ที่แล้วก็มาวางต่อๆกันแบบนี้ มันจะออกมาเป็นเส้นสายรุ้งสีเรนโบว์ แบบนี้เลยสวยงามมาก ต่อไปก็นวดนวดแล้วก็ตัดเลย จากนั้นก็มาคลุกกับแป้ง และตอนนี้ก็เอาเส้นมาต้มได้แล้ว เส้นโฮมเมดยังไงก็ดีกว่าเสมอ แม้แต่สปาเกตตี้ที่ซื้อที่ร้านก็สามารถทำด้วยความรักได้นะ
Okay.
แต่ไอ้น้ำมันเยอะมากเลย ไอ้น้ำทำให้แว่นตาของย่ามองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นอะไรเลย เทซอสมะเขือเทศถูกไหม สาวๆบอกย่าหน่อยสิ คุณย่าระวังด้วย โอ้โหย่าคิดว่าย่าเทเลยจานไปหน่อยนะ ฉันชอบความคิดของเรนโบว์นะในการทำพาสต้านะ แต่ทำไมต้องเป็นสีสันล่ะ สยองจะตาย
Hmm.
ติง ฉันอยากให้ความช่วยเหลือนะ เส้นควรเป็นสีดำสิ และฉันสามารถย้อมมันด้วยหมึกสีดำได้ เป็นไงล่ะ เส้นสีดำ เกือบพร้อมแล้วพี่อยากให้เข้ากัน แบบนี้เลยคอยดูนะ บนเส้นสีดำแม้แต่กินกับซอสมะเขือเทศธรรมดาก็ยังดูเจ๋งกว่าเยอะเลย แต่ฉันสามารถตกแต่งเพิ่มเติมด้วยเยลลี่ลูกตาได้นะ คอยดู เวนสเดย์ทำให้ทุกคนกลัวอีกแล้ว แต่พาสต้าของฉันมันคนละเรื่องเลย เพราะมันสดใสน่ารักมากๆ แมรี่ต้องชอบแน่ๆ เวนสเดย์เธอทำอะไรน่ากลัวน่ากลัวอีกแล้วอะ หนูหวังว่าอย่างน้อยพาสต้านี้จะอร่อยนะ ลองกัน โอ้ หมึกปลาหมึกงั้นเหรอ มันทำให้อาหารขยะแขยงอะขยะแขยง มาดูกันว่าคุณย่าทำอะไรมาให้ฉัน ตอนเล็กๆหนูชอบกินสปาเกตตี้ของคุณย่ามากที่สุดเลย โอ้ มันอร่อยมาก โอ้งั้นก็อันนี้อะไร ว้าว เรนโบว์ก็พยายามเต็มที่เหมือนกันนะเนี่ย นี่มันดีมากเลย จานนี้เป็นผู้ชนะ ฉันเห็นได้ทันทีว่าสปาเกตตี้นี้เรนโบว์ทำเอง ฉันเก่งมาก ครั้งนี้ทำเครื่องดื่มให้หนูหน่อยนะ หนูอยากดื่มอะไรสักอย่างนะ ได้อยู่แล้ว ฉันจะทำเครื่องดื่มให้เธอเอง แน่นอนจะหลานรัก หลานรู้ว่าย่าจะทำเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพให้หลานเอง เราจะเริ่มกันด้วยขึ้นช่าย เพราะว่านี่คือเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ แต่อย่างเดียวก็พอแล้วสำหรับเครื่องดื่มแสนอร่อยนี้ ตอนนี้ก็มาปั่นมันเลย คอยดูนะมันจะออกมาเป็นแก้วน้ำที่สวยงาม ย่าทำแก้วของย่าเสร็จแล้วล่ะ คอยดูนะ แล้วก็ตกแต่งด้วย เป็นไง ส่วนฉันจะทำเครื่องดื่มด้วยลูกอมเปรี้ยวจี๊ด ก่อนอื่น ต้องเอามันออกมาใส่แม่พิมพ์ จากนั้นก็เอาซอสเข้าเตาอบเลย แล้วมันจะออกมาเป็นอมยิ้มอันขนาดใหญ่ เข้าเตาอบเลย ค่อยๆเอาเข้า อ๋อ เปิดเลย แต่ในระหว่างที่รอให้ลูกอมละลาย แล้วก็มาถ่ายเซลฟี่สักสองสามรูปกัน อ๋อ พร้อมแล้ว ตอนนี้ลูกกวาดเล็กๆหลายๆอันก็กลายเป็นลูกกวาดอันใหญ่แล้ว มันกลายเป็นแก้วแสนอร่อยสุดๆเลย เห็นไหม แต่ตอนนี้ฉันใส่ลูกอม เอ็ม แอนด์ เอ็ม ในแต่ละแก้ว มันจะแยกออกมาเป็นสีๆด้วย เปิดแล้วก็ เท แล้วก็แยกสี คอยดูนะ ใส่ลงไปในแก้วเลย สีฟ้า สีเขียวแล้วก็สีเหลือง สไปรท์จะเป็นเบสของเครื่องดื่มนี้ล่ะ อ๋อ ฉันลืมไปว่าน้ำอัดลมมันจะพุ่งนะ ตอนนี้ฉันมีแต่รสชาติสไปซ์ดูเหมือนตัวนี้ แต่ไม่เป็นไร มันไม่ทำให้เครื่องดื่มเสียรสชาติแน่นอน ในที่สุดฉันก็ได้เทลงไปในแก้ว แล้วคอยดูนะมันสวยงามมาก สุดท้ายฉันเพิ่มวิปครีมลงไป สวยมากเลย แล้วก็โรย sprinkle ด้วย ดูสิมันน่ารักมากเลย สวยมาก ใส่อมยิ้มลงไปด้วย และค็อกเทลของฉันก็พร้อมแล้ว
Oh my.
หมดหรือยังอะตอนนี้ฉันก็สามารถทำเครื่องดื่มแสนอร่อยได้แล้วล่ะ ก่อนอื่นฉันตกแต่งแก้วนี้ด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ แล้วก็ base ของเครื่องดื่มนี้จะเป็นสไปรท์แต่เพื่อให้มีสีที่น่าสนใจมากขึ้นฉันหยด mint syrup ลงไปด้วย ติง ฉันต้องการเธออีกแล้ว ขโมยวิปครีมของเรนโบว์มาสิ ฉันต้องการมันนะ ฮะดีมาก ครีมจะเป็นฐานของเยลลี่ลูกตาให้ฉัน ราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไปก็ไม่เสียหาย แมรี่ได้เวลาเลิกแล้ว เวนส์เดย์ทำไมเธอทำอะไรน่าขนลุกออกมาอีกแล้วอะสยองจนไม่กล้าดูนะ หวังว่าอย่างน้อยจะอร่อยนะ
Mm.
อืม อร่อยมากเลย การใส่เยลลี่ลูกตาเป็นความคิดที่ฉลาดมากเลย
Okay.
เจ๋งมาก
What?
คุณย่าเนี่ยเอาขึ้นช่ายมาทำเครื่องดื่มอีกแล้วเหรอย่าก็รู้นี่ว่าฉันไม่ชอบ
Hmm.
ต้องไปที่เครื่องดื่มของเรนโบว์เลยดีกว่า มันเจ๋งมากเลยแก้วทำจากลูกอม เธอสามารถดื่มแล้วก็เลียแก้วได้ด้วย
All right, all right, all right.
เรนโบว์ เป็นผู้ชนะอย่างไม่มีข้อแย้งยินดีด้วย เย้ในที่สุดความพยายามของฉันก็ไม่สูญเปล่า สุดท้ายทำสลัดให้หนูหน่อยนะ หนูชอบซีซ่าสลัด ง่ายมาก
Oh.
ทำสลัดงั้นเหรอ
Okay.
สลัดเหรอ ดี สำหรับการทำซีซ่าสลัดที่ดีต้องใช้กะหล่ำปลีสดๆนะ มันเป็นพื้นฐานของสลัดนี่ละ จากนั้นก็เพิ่มไก่ลงไปด้วย ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะ แบบนี้เลย ใช่ แล้วค่อยๆระวังด้วย แล้วก็วางลงไปในจาน แล้วก็จะเป็นซีซ่าสลัดได้ยังไงถ้าไม่มีมะเขือเทศล่ะ มันสำคัญมากเลยนะ เหลือแค่ใส่แครกเกอร์แล้ว สลัดเกือบจะเสร็จแล้วเหรอ เห็นไหมล่ะ ตอนนี้ก็แค่เพิ่มซอสลงไปแล้วก็ขูดชีสลงไปนิดหน่อย โอ้ยแข็งจังเลย ส่วนฉันจะทำอะไรที่ไม่ธรรมดาให้แมรี่ ฉันสามารถกินสลัดธรรมดาธรรมดาได้ทุกที่ แต่ฉันยังไม่เคยกินผักที่หน้าตาเหมือนดอกไม้ที่ไหนเลยนะ เรนโบว์เธอเก่งมากเลย ฉันไม่คิดว่าแมรี่เคยได้รับช่อดอกไม้ที่กินได้เป็นของขวัญนะ มีบางอย่างบอกฉันว่าเธอต้องดีใจมากเลย ฝันร้ายชัดๆเลย เรนโบว์มันไม่น่าสนใจสักนิด ดูฉันนะว่าควรทำยังไง จากพริกหยวกธรรมดาธรรมดาฉันทำให้มันเป็นน่ารักน่ารัก คอยดู ฐานของหัวต้องเป็นพริกหยวก แล้วก็ใส่ผักกาดลงไปด้วย แล้วก็เป็นแตงกวา เอามันมาทำเป็นลิ้น ต่อไปก็ตา เราจะใช้มะกอกไง ต่อไปก็เสียบลงไป แล้วก็ทำเป็นลูกตา ตกแต่งด้วยมะเขือเทศสักหน่อยสิ ส่วนเขาฉันจะทำจากพริก แมรี่ได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้ว เรนโบว์มันสวยมากเลย ฉันยังไม่เคยมีใครให้ช่อดอกไม้กับฉันแบบนี้เลย มาลองกันดีกว่าว่าจะอร่อยขนาดไหน เอ้ย ไม่ มันก็แค่ผักอะคุณย่า แต่คุณย่าเข้าใจหนู หนูชอบซีซ่าของคุณย่ามากเลย ย่ามีโอกาสสูงที่ชนะในรอบนี้นะ อร่อยมากเลย ย่ารู้อยู่แล้วว่าหลานต้องชอบนะ อ๋อจริงด้วย โอ้เป็นสเตย์ครั้งนี้เธอทำอะไรมาอีกแล้วเนี่ย เป็นหัวที่น่ากลัวมากเลย แล้วก็ฉันไม่ชอบมะกอกด้วยอะไม่อะมันไม่ได้จริงๆเลยอักขยง เป็นไปได้ไง ชัยชนะในรอบนี้ต้องยกให้กับคุณย่า ย่าทำซีซ่าสลัดออกมาได้อร่อยจริงๆ เย้ ย่ารู้อยู่แล้วว่าย่าต้องชนะ